การรอคอยภาคต่อของภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันเพียงแค่หนึ่งหรือสองปีก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ชมหลายๆคนแทบจะทนไม่ไหวกันแล้วเลยก็ว่าได้เนื่องจากใครๆก็ต่างอยากที่จะชมเรื่องราวที่ต่อเนื่องของภาพยนตร์ที่ตัวเองกำลังดูอยู่แบบเร็วๆแต่ถ้าเกิดมันมีเคสในอดีตที่ผู้ชมบางคนต้องรอภาคต่อจากภาพยนตร์บางเรื่องนานถึงสิบปียี่สิบปีหรือมากกว่านั้นไปอีกมันก็คงจะเป็นการรอคอยที่ทรมานหัวใจพวกเขาอย่างมากแน่ๆแล้วเรื่องราวของการรอคอยมันก็คงจะดูน่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมทางค่ายถึงปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปขนาดนั้นนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าจะมีเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เราต้องรอภาคต่อมานานแสนนานว่ามันจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ไซโค ทู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รอ ยี่สิบสาม ปี สำหรับไซโคแฟนๆภาพยนตร์สยองขวัญยุคคลาสสิกหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแน่นอนกับความสยองแบบเก่าของมันที่ไม่เคยตกยุคไปเลยแม้แต่นิดด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่รวมไปถึงชั้นเชิงการตัดต่อที่ผู้กำกับอย่างอัลเฟรดฮิชคอกเคยทำให้ผู้ชมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต้องขวัญผวากันมานักต่อนักแล้วโดยภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวอย่างมาเรียนเครนที่ตัดสินใจขนเงินหนีข้ามรัฐและไปแวะพักที่โมเทลเล็กๆแห่งหนึ่งจนเธอได้รู้จักกับชายหนุ่มเจ้าของโรงแรมอย่างโนแมนเบตที่ภายนอกนั้นเป็นคนหน้าตาดีแต่กลับมีเรื่องแปลกๆแอบซุกซ่อนเอาไว้ข้างหลังก่อนที่มาเรียนจะพลาดท่าถูกฆาตกรรมสยองในห้องน้ำจนนำไปสู่การสืบคดีสุดหลอนที่มีแต่ความลึกลับซ่อนอยู่โดยเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคแรกก็ค่อนข้างจะมีบทสรุปที่ชัดเจนมากๆแล้วอย่างการเผยตัวคนร้ายและมอบบทสรุปให้กับตัวละครไปจนหมดซึ่งสำหรับผู้ชมที่แวะเวียนไปศึกษาภาพยนตร์ยุค หกสิบ ก็อาจที่จะเข้าใจได้ว่าภาพยนตร์น่าจะมีภาคเดียวจากฝีมือการกำกับของอัลเฟรดฮิชคอกที่ในปัจจุบันนี้ก็ได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้วแต่ถ้าหากเราลงไปหาข้อมูลต่ออีกสักเล็กน้อยเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์มันได้มีการสร้างภาคต่อออกมาในชื่อว่า ไซโค ทู เพื่อเข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แถมนักแสดงชุดเดิมบางคนก็ยังกลับมาแสดงด้วยอย่างตัวเอกที่นำแสดงโดยแอนโทนีเพอร์กินส์เป็นต้นเรียกได้ว่าทิ้งช่วงห่างไปจากภาคแรกนานถึง ยี่สิบสาม ปีเลยทีเดียวแต่นี่ก็ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่อัลเฟรดฮิชคอกได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาแต่อย่างใดแถมจากนั้นมันก็ยังมีการสร้างภาคต่อมาจนถึงภาคที่สี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อฉายลงทีวีโดยเฉพาะด้วยและแม้ว่าตัวแอนโทนีเพอร์กินส์จะยังคงรับบทบาทเดิมมาจนถึงภาคที่สี่แต่คุณภาพของผลงานก็กลับตกลงไปเป็นอย่างมากจนไซโคทุกภาคที่ไม่ใช่ต้นฉบับล้วนล้มเหลวในทุกๆแง่มุมชนิดที่ว่าแฟนๆหลายๆคนสาปส่งและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาจะยอมรับภาพยนตร์ภาคหนึ่งเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นเพราะมันไม่มีอะไรที่จะดีพอไปโค่นมันลงได้จริงๆ
Say, why, she wouldn't even harm a fly.
Tron Legacy ปี สองพันสิบ รอ ยี่สิบแปด ปีสำหรับ Tron Legacy แม้ว่าในช่วงแรกหากผู้ชมในยุคสมัยนี้ดูผ่านๆก็อาจจะเข้าใจว่านี่เป็นภาพยนตร์ภาคแรกที่เพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาแน่ๆแต่แท้จริงแล้วมันกลับเป็นภาคต่อโดยตรงของผลงานอย่าง Tron ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ต่างหากซึ่งในช่วงยุค แปดสิบ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะได้นักแสดงอย่างเจฟ บริดเจสเข้ามารับบทเป็นเควิน ฟลินชายหนุ่มอัจฉริยะที่ดันเข้าไปพัวพันกับมิติปริศนาที่จะนำพาเขาเข้าไปพบกับดินแดนสุดไฮเทคซึ่งมีแต่ความตายและเกมมรณะรอเดิมพันเขาอยู่โดยในภาพยนตร์จะมีเอกลักษณ์อย่างการออกแบบให้ชุดของตัวละครมีแสงไฟนีออนรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์สุดล้ำอย่าง Light Cycle ที่ไม่เคยเก่าหรือตกยุคไปเลยแถมความพิเศษก็คือทรอนภาคแรกนี้ก็ยังถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆของโลกที่มีการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกเป็นองค์ประกอบหลักของเรื่องอีกด้วยและแม้ว่าเรื่องราวของภาพยนตร์จะจบลงไปนานแล้วแต่จุดเริ่มต้นของมันก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้ชมภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่มี Special Effect สมจริงแบบในปัจจุบันนี้ด้วยทำให้เมื่อเวลาผ่านไปนานถึง ยี่สิบแปด ปีทางดิสนีย์ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จึงตัดสินใจเอาเรื่องราวในรุ่นลูกของเควินฟลินอย่างแซมฟลินกลับมาสานต่ออีกครั้งในยุคสมัยที่เทคโนโลยีปัจจุบันณวันนั้นล้ำหน้าไปไกลแล้วอย่างการเล่าเรื่องที่แซมจะต้องเดินทางไปตามหาพ่อของเขาในดินแดนลี้ลับดินแดนเดิมเพียงแต่คราวนี้นอกจากเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลอุปสรรคในการผจญภัยก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปด้วยแต่ถึงยังไงก็ตามหากจะมองในแง่ของความต่อเนื่องแม้ว่าเรื่องราวจะสามารถต่อติดกันได้แบบทันทีแต่เนื่องจากเทคโนโลยีการนำเสนอที่แตกต่างกันมากเกินไปในเรื่องของงานภาพกับบทมันก็ส่งให้การกลับไปหาภาพยนตร์ภาคเก่าของผู้ชมรุ่นใหม่เกิดความยากลำบากในเรื่องของความรู้สึกพอสมควรเนื่องจากพวกเขาอาจจะไม่สามารถปรับตัวกับความแตกต่างที่มากเกินไปแบบนี้ได้และแม้ว่าภาพยนตร์จะทำรายได้แค่พอประมาณเท่านั้นแต่โปรเจกต์ภาคต่อของมันก็ยังคงมีข่าวมาตลอดให้แฟนๆได้ลุ้นอยู่เสมอแม้ว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยก็ตาม Mad Max Fury Road ปี สองพันสิบห้า รอ สามสิบ ปี Mad Max คือแฟรนไชส์ภาพยนตร์แนว Post Apocalypse ของออสเตรเลีย จากฝีมือของผู้กำกับอย่างจอร์จ มิลเลอร์ ที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ มาจนถึงยุค แปดสิบ จากการถูกสร้างภาคแรกออกมาในชื่อ Mad Max เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเริ่มเรื่องราวของนายตำรวจในโลกอนาคตอย่างแม็กที่สูญเสียภรรยาไปเพราะแก๊งรถซิ่งในเมือง ก่อนที่จะมีการสร้างภาคต่อออกมาในชื่อ Mad Max ทู The Road Warrior ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพื่อสานต่อเรื่องราวของโลกที่ถูกนิวเคลียร์ถล่มไปแล้ว จนเกิดเป็นสงครามแย่งชิงน้ำมันที่แม็กต้องเดินทางช่วยเหลือผู้คนไปเรื่อยๆ กระทั่งมาจบไตรภาคที่ Mad Max Beyond Thunderdome ในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งแม็กจะต้องเดินทางไปยังเมืองป่าเถื่อนที่จับมนุษย์มาทรมานในเกมการต่อสู้กลางโดมมรณะโดยหลังจากที่ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จมากๆจนกลายเป็นกระแสไปแล้วผู้ชมในยุคนั้นก็คงจะต่างคิดกันว่าการเดินทางของภาพยนตร์น่าจะจบลงไปเพียงเท่านี้เนื่องจากนักแสดงอย่างเมลกิฟสันก็ได้มีโอกาสไปฮอลลีวูดเต็มตัวแถมภาพยนตร์ก็ยังนำเสนอแบบจบในภาคอยู่ทุกๆครั้งไม่ได้พยายามที่จะสร้างจุดเชื่อมโยงต่อเนื่องเหมือนกับแฟรนไชส์เรื่องอื่นๆแต่ใครจะไปคิดว่าการทำให้เนื้อเรื่องนั้นจบลงไปในตัวมันจะเปิดโอกาสให้จอร์จมิลเลอร์สามารถกลับมาสานต่อเรื่องราวที่เขายังอยากเล่าอยู่ได้แบบไม่มีปัญหาเพราะในที่สุด Mad Max Fury Road ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ลำดับที่สี่ในแฟรนไชส์ก็ได้ถูกสร้างออกมาจนได้ในปี สองพันสิบห้า ผ่านการแคสนักแสดงคนใหม่อย่างทอมฮาร์ดีมารับบทแม็กแทนเมลกิฟสันที่ช่วงวัยนั้นอาจจะทำให้เขาไม่สามารถกลับมาบู๊แบบจัดเต็มได้อีกแล้วโดยภาพยนตร์ก็จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของแม็กในบทใหม่ทันทีโดยมีการอ้างอิงถึงเนื้อหาในภาคเก่าๆออกมาอยู่บ้างเล็กน้อยคล้ายๆกับแฟรนไชส์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงแต่รายละเอียดบางอย่างจากภาพยนตร์ชุดเก่าก็มักจะยังคงอยู่เสมอการกลับมาในรอบ สามสิบ ปีครั้งนี้ของ Mad Max จึงทำให้ภาพยนตร์สามารถใช้ศักยภาพของเทคโนโลยีที่ยังไม่ดีพร้อมในช่วงยุค แปดสิบ ได้อย่างเต็มที่จนนี่กลายเป็นผลงานที่ทำรายได้เข้าเป้าและยังสามารถชิงรางวัลมาได้อีกมากมายทำให้ในตอนนี้เองอนาคตของแฟรนไชส์ก็ยังคงสดใสและจะมีแผนการสร้างภาคต่อออกมาแน่ๆเพียงแค่ว่าผู้ชมอาจจะต้องรอหน่อยเท่านั้นจากการวางแผนสร้างที่รัดกุมสุดๆตามสไตล์ของจอร์จมิลเลอร์ Star Wars Episode เจ็ด The Force Awakens ปี สองพันสิบห้า รอ สามสิบสอง ปีแน่นอนว่าสำหรับแฟรนไชส์ Star Wars ผู้ชมหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือหนึ่งในตำนานแบบอมตะตัวจริงในวงการภาพยนตร์ที่ยากจะมีใครสามารถเข้ามาโค่นความยิ่งใหญ่ในระดับ pop culture หมายเลขหนึ่งของมันลงไปได้อย่างแน่นอนแถมในยุคปัจจุบันนี้เรื่องราวของสงครามอวกาศก็ยังมีการสร้างภาคหลักออกมามากถึงเก้าภาคเข้าไปแล้วด้วยแต่ถ้าหากจะนับช่วงระยะเวลาที่ภาคต่อในแต่ละไตรภาคนั้นทิ้งห่างกันนี่ก็คงจะเป็นแฟรนไชส์ที่มีช่วงระยะเวลาห่างกันพอสมควรติดอันดับเลยโดยภาพยนตร์ที่ถูกใช้จบไตรภาคแรกที่เป็น sequel อย่าง Star Wars Episode หก Return of the Jedi ซึ่งเล่าเรื่องราวความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิและดาร์ธเวเดอร์ก็จะเข้าฉายครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพื่อจบเรื่องราวใน part นั้นไปแล้วก่อนที่ภาพยนตร์ชุดนี้จะกลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เรื่องราวในส่วนนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวก่อนหน้าไตรภาคแรกในยุคที่เจไดยังรุ่งเรืองกับชื่อภาค Star Wars Episode หนึ่ง The Phantom Menace ที่ทิ้งระยะห่างจาก Episode หก ไปนานถึง สิบหก ปีก่อนที่ไตรภาคนี้จะจบลงไปในปี สองพันห้า ผ่านภาพยนตร์ภาค Star Wars Episode สาม Revenge of the Sith กระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปอีก สิบ ปีในที่สุดภาพยนตร์ที่จะเป็นภาคต่ออย่างเป็นทางการของ Star Wars Episode หก Return of the Jedi ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาจนได้อย่าง Star Wars Episode เจ็ด The Force Awakens ในปี สอง พันสิบห้า ที่จะเล่าเรื่องราวหลายสิบปีหลังจากตอนจบในภาคที่ หก ซึ่งฝ่ายจักรวรรดิเริ่มกลับมาเรืองอำนาจอีกครั้ง ผ่านการนำของไคโลเรนและสโนกซึ่งฝ่ายกบฏจะต้องมาพึ่งพาความหวังใหม่ จากตัวละคร no name อย่างเรและฟิน ที่ต้องร่วมมือกับตัวละครในตำนานหลายๆคนอย่างเลอาและฮานโซโล ในการกู้จักรวาลกลับมาอีกรอบ ซึ่งก็แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ มันจะเป็นการสานต่อเรื่องราวที่ทิ้งช่วงห่างจากภาคที่ หก ไปนานถึง สามสิบสอง ปี แต่นี่ก็ถือว่ายังไม่นานมากนัก จนนักแสดงชุดเดิมล้วนสามารถกลับมาแสดงต่อได้ทั้งหมด กลายเป็นเรื่องราวมหากาพย์ไตรภาค สาม ชุด ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมา แถมรายได้ในไตรภาคใหม่ก็ยังดีเยี่ยมแบบถล่มทลายทุกๆภาค ในระดับเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ Coming to America ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอ สามสิบสาม ปี Coming to America จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จะถือว่าเป็นภาพยนตร์ตลกเสียดสีที่ล้อเลียนสังคมอเมริกาได้อย่างสนุก และถือเป็นงานคลาสสิกจากยุค แปดสิบ ที่ใครหลายๆคนน่าจะหยิบขึ้นมาดูบ่อยแน่ๆ กับเรื่องราวของเจ้าชายฮาคีม จากประเทศสมมุติในแถบแอฟริกา อย่างสมุนดา ที่แม้ว่าเขาจะร่ำรวยล้นฟ้า แต่ตัวเขาก็กลับเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตมากๆ จนอยากจะลองลำบากดูสักครั้ง เพื่อที่จะได้หาคู่ครองที่ไม่ได้มองเขาเพียงแค่สมบัติกับยศถาบรรดาศักดิ์ฮาคีมจึงตัดสินใจเดินทางมาย่านควีนในนิวยอร์ก เพราะเข้าใจว่าตัวเองจะมาหาราชินีตัวจริงได้ที่นี่ แถมเขาก็ยังยอมลงทุนไปใช้ชีวิตแบบยากลำบาก โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีเรื่องราววุ่นๆตามมาอีกเยอะมากๆ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของผู้กำกับอย่างเอ็ดดี้เมอร์ฟีที่ผู้ชมหลายๆคนทั่วโลกรวมไปถึงไทย น่าจะหยิบมาชมบ่อยที่สุดเรื่องหนึ่ง เนื่องจากภาพยนตร์มีความตลกเบาสมองแบบง่ายๆ แถมยังสามารถจิกกัดประเด็นสังคมที่เหลื่อมล้ำของอเมริกาได้อย่างขบขันสุดๆ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เหมือนกับภาพยนตร์ comedy เล็กๆหลายๆเรื่อง ก็คือมันน่าจะมีภาคเดียว และคงจะไม่มีการสร้างภาคต่อออกมาแน่ๆอยู่แล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานถึง สามสิบสาม ปี ใครจะไปคิดว่าทางผู้สร้างจะเล็งเห็นว่าในเมื่อผู้ชมยังคงหยิบมันมาดูบ่อยๆ การสร้างภาคต่อออกมาในยุคนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลย แถมนักแสดงชุดเดิมก็ยังพร้อมที่จะกลับมารับบทที่พวกเขาคุ้นเคยอีกด้วย ภาคต่ออย่าง Coming to America จึงเกิดขึ้นมาจริงๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านการฉายในสตรีมมิ่งเป็น Original Content ของ Prime Video เพื่อเล่าเรื่องราวการเดินทางกลับมาอเมริกาอีกครั้งของฮาคิมและคู่หู ที่ไม่ได้กลับมายังแดนแห่งสวรรค์ที่พวกเขาคุ้นเคยนี้นานแสนนานแล้ว แต่ถึงยังไงก็ตาม การกลับมาเพียงแค่ในสตรีมมิ่งก็ถือว่าทำให้ข่าวคราวกระแสของภาพยนตร์เงียบน้อยลงไปกว่าเดิมมากๆ เนื่องจากผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ข่าว หรือไม่คิดว่าตัวงานจะไม่ได้ฉายโรง แต่ถึงยังไงก็ตามสำหรับแฟนๆตัวยงของภาพยนตร์เรื่องนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการกลับมาแบบเซอร์ไพรส์ที่น่าอบอุ่นหัวใจแบบสุดๆจริงๆ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด รอ สามสิบห้า ปี การกลับมาในรูปแบบภาคต่อของภาพยนตร์ข่าวไซไฟระดับตำนานอย่าง Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ก็น่าจะถือว่าเป็นการหยิบยกเอาผลงานคลาสสิกจากยุค แปดสิบ กลับมาสานต่ออีกครั้ง จนสร้างความตกใจให้กับผู้ชมหลายๆคนเหมือนกัน เนื่องจากภาพยนตร์ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่นักแสดงอย่างแฮร์ริสันฟอร์ดซึ่งแสดงนำในบทริกเดกา Blade Runner หนุ่มที่ต้องคอยออกไล่ล่ามนุษย์เทียมในโลกอนาคตค่อนข้างจะถูกยกขึ้นหิ้งเป็นตำนานไปแล้ว อีกทั้งในช่วงเวลาที่ภาพยนตร์ออกฉายเป็นครั้งแรก ภาพยนตร์ก็ยังทำเงินและคำวิจารณ์ได้ในขั้นที่ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ เนื่องจากเนื้อหาที่มีความล้ำสมัย และอาจจะเสพยากเกินไปในช่วงเวลานั้น ชนิดที่ว่าต้องใช้เวลาหลายสิบปี กว่าที่ผู้ชมจะเข้าใจแนวทางของการเล่าเรื่องแบบไซเบอร์พังและจิตวิญญาณของตัวละครที่ไม่สามารถใช้เลนส์ของคนในยุคเราไปตัดสินได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์ก็ยังอยู่ในหมวดของงานข่าวที่เฉพาะกลุ่มอยู่ดี กระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปนานถึง สามสิบห้า ปี ทางค่ายอย่าง Warner Brothers Pictures ก็ได้ตัดสินใจเข็นภาคต่อของภาพยนตร์ออกมาจนได้ ในชื่อ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า และยังได้มีการเอาผู้กำกับชื่อดังอย่างเดนิ วิลเนิฟพร้อมนักแสดงใหม่ๆ อย่างไรอัน กอสลิงเข้ามารับบทนำผนวกกับแฮร์ริสันฟอร์ดที่ยังคงกลับมารับบทเป็นริกเดการ์ดเหมือนเดิมด้วย ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆภาพยนตร์จากยุค แปดสิบ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีภาคต่อออกมา และหลายๆคนก็คงจะตื่นเต้นกับภาพยนตร์ที่ถูกสร้างในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้วแบบนี้แน่นอน เนื่องจากในยุค แปดสิบ งานคราฟต์และฉากที่ทีมงานทำขึ้นมา มันก็ถือว่าละเอียดและสวยงามล้ำสมัยมากๆแล้ว โดยเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคต่อก็จะเล่าเรื่องราวของ Blade Runner ที่เป็นมนุษย์เทียมอย่างเค ซึ่งมีความฝันที่อยากจะลองสืบตามหาครอบครัวจริงๆของเขาสักครั้งในชีวิต หลังจากที่ได้พบกับเบาะแส ซึ่งอาจจะพิสูจน์ได้ว่าเขาน่าจะไม่ใช่มนุษย์เทียมธรรมดาธรรมดาก็เป็นได้ แต่การออกสืบคดีของเคก็ยิ่งนำพาให้เขาไปพบกับเรื่องราวลึกลับมากมาย ที่ดินแดนลึกลับอย่างแคลิฟอร์เนียในโลกอนาคตนั้นซุกซ่อนเอาไว้อยู่ แต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง รายได้กับกระแสก็กลับไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ จนทางค่ายตัดสินใจพับโปรเจกต์ภาคต่อไปแล้วในเวลานี้ แม้ว่าจะมีแฟนๆกลุ่มเล็กๆที่ชื่นชอบมันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ตาม นี่จึงถือว่าเป็นการกลับมาที่ล้มเหลวของภาพยนตร์เรื่องนี้ในแง่ของการสร้างรายได้ เนื่องจากมันมีสถานะเป็นงานเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่เหมาะกับการเข้ามาอยู่ในตลาดใหญ่ๆแบบนี้
You look lonely. I can fix that.
The Jungle Book ทู ปี สองพันสาม รอ สามสิบหก ปี ดูเหมือนว่าทางดิสนีย์จะเป็นค่ายที่นิยมเว้นช่วงเวลาการสร้างภาคต่อที่นานมากๆติดอันดับโลกเลยก็ว่าได้ เพราะสำหรับภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องราวการผจญภัยของเมาคลีลูกหมาป่ากับเหล่าสรรพสัตว์อย่าง The Jungle Book ฉบับแอนิเมชันพวกเขาก็ได้ทำการทิ้งช่องว่างเอาไว้นานถึง สามสิบหก ปีเลยทีเดียว เนื่องจากภาพยนตร์ภาคแรกก็ได้เข้าฉายไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็แน่นอนว่านั้นเป็นยุคสมัยที่ดิสนีย์ยังประสบความสำเร็จในการสร้างผลงานออกมามากมาย แถม The Jungle Book ที่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งมีเนื้อหาง่ายๆเหมาะสำหรับเด็กก็ยังดูเหมือนเป็นผลงานแบบภาคเดียวจบซะมากกว่า เพราะถ้าหากดิสนีย์เลือกจะเอามาทำอีกรอบ พวกเขาก็ควรที่จะทำออกมาในรูปแบบของฉบับรีเมคเป็น ทรี ดี ตามยุคที่เปลี่ยนไป หรือเลือกเอาไปทำแบบ Live Action แทน อย่างเวอร์ชั่นปี สองพันสิบหก แต่ใครจะไปคิดว่าในช่วงปี สองพันสาม ทางค่ายนั้นจะเลือกเอาภาพยนตร์มาสานต่อเป็นเรื่องราวในภาคที่สอง ซึ่งมันห่างจากภาคแรกนานเกือบสี่ทศวรรษแล้ว โดย The Jungle Book ทู ก็จะยังคงถูกสร้างออกมาผ่านรูปแบบสองมิติเหมือนเดิม เพียงแต่จะมีการพัฒนารายละเอียดให้มากกว่าภาคแรกมากขึ้น และแน่นอนว่าพวกเขาก็จะต้องมีการเปลี่ยนนักแสดงที่พากย์เสียงเป็นเมาคลีจากบรูซ ไรเทอร์แมนไปเป็นเฮลี่โจเอลออสแมนด้วย รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นๆในเซตเก่าที่พากย์เป็นสัตว์ก็ล้วนถูกเปลี่ยนไปตามๆกันจากวัยที่ล่วงเลยแล้ว จนไม่สามารถมารับงานแบบนี้ได้อีก และแม้ว่าในทีแรกดิสนีย์ตั้งใจว่าจะจัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นรูปแบบของโฮมวิดีโอเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วภาพยนตร์ก็ได้เข้าไปฉายในโรง โดยเก็บรายได้ไปได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก และแลกกับคำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากมันไม่สดใหม่เหมือนกับภาคแรกแล้วนั่นเอง Top Gun Maverick ปี สองพันยี่สิบสอง รอ สามสิบหก ปีสำหรับ Top Gun Maverick หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่านี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จติดอันดับในปี สองพันยี่สิบสอง ทางรายได้ที่ถล่มทลายไปถึงหลักพันล้าน กับการกลับมารับบท Maverick อีกครั้ง ของนักแสดงอย่างทอมครูซที่วัยล่วงเลยมาจนถึงช่วง หกสิบ เข้าไปแล้ว เพื่อเล่าเรื่องราวการทำงานของนักบินในตำนานคนนี้ ที่ไม่เคยย่อท้อกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ไม่ต่างกับเนื้อหาในภาคแรก ที่แม้เขาจะเป็นนักบินหน้าใหม่ในกองทัพ แต่เขาก็ต้องแข่งขันเพื่อเอาชนะ และพิสูจน์ตัวเองหลายต่อหลายครั้ง กว่าจะได้รับการยอมรับ และแม้ว่าช่วงระยะห่างเวลาของภาพยนตร์ทั้งสองภาคจะดูเหมือนไม่ได้นานมากขนาดนั้น แต่ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงที่ภาคแรกเข้าฉาย Top Gun ก็จะถือว่าเป็นผลงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเป็นช่วงที่มีการทดลองสร้างสรรค์งานรูปแบบใหม่ๆในยุค แปดสิบ จนมีงานคลาสสิกในตำนานปรากฏออกมามากมายเลยก็ว่าได้ แถมในตอนนั้นเองนักแสดงอย่างทอมครูซก็ยังอยู่ในช่วงวัยเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีอยู่เลยด้วยซ้ำ โดยองค์ประกอบหลายๆอย่างในภาพยนตร์ภาคนั้น ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายทำฉากการรบของเครื่องบินบนท้องฟ้า บรรยากาศและวัฒนธรรมในยุค แปดสิบ รวมไปถึงฉากขี่มอเตอร์ไซค์สุดเท่ของตัวทอมครูซก็ได้ส่งผลให้ Top Gun จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กลายเป็นผลงานขึ้นหิ้งไปแบบไม่ต้องสงสัย แต่ยิ่งเวลาผ่านไปนานมากเท่าไหร่ เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเนื้อหาหลายๆอย่างในภาพยนตร์ภาคนั้น นับวันมันก็ยิ่งมีแต่จะตกยุคลงไปเรื่อยๆ ทั้งเพลงประกอบ วิธีการพูดของตัวละคร รวมไปถึงวัฒนธรรมที่คนในยุคนี้แทบจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว แต่ใครจะไปคิดว่าจู่ๆในปี สอง องพันยี่สิบสอง นั้น Top Gun จะตัดสินใจกลับมาสานต่อเรื่องราวในภาคที่ สอง แบบไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่ตัวผลงานในภาคแรก มันดูเหมือนว่าจะเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวจบมากกว่า แถมทอมครูซที่ยังดูไม่แก่ลงไปเลยแม้แต่นิดก็จะยังกลับมาด้วยภาพจำเดิมๆของมาเวริก อย่างการขับมอเตอร์ไซค์ในรันเวย์และยังคงมีเพลงประกอบเป็นเพลงร็อกยุค แปดสิบ ที่หลายๆคนอาจจะลืมลงไปเลยด้วยทำให้ระยะห่างทั้งหมด สามสิบหก ปีที่ถูกเว้นว่างไป จึงไม่ใช่ปัญหาที่ภาพยนตร์และผู้ชม รู้สึกว่าจะมีอะไรทำให้ผลงานชิ้นนี้เป๋เลยแม้แต่นิด เพราะนอกจากเนื้อหาส่วนใหญ่จะพาเรากลับไปหวนรำลึกถึงความหลังเก่าๆแล้ว องค์ประกอบหลายๆอย่างของมันก็ยังมีการปรับให้ทันกับยุคสมัย จนกลับกลายเป็นว่าผู้ชมในยุคนี้และยุคเก่า ก็ต่างสามารถเชื่อมติดกับตัวงานได้เหมือนเดิม จนเราพอจะสรุปได้ว่าการกลับมาของ Top Gun ไม่ได้เป็นการพยายามกลับมาสานต่อเรื่องราว ให้เดินไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการตอกย้ำว่าพวกเขาไม่เคยตกยุคหรือล้าสมัย กลับกันความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละที่เป็นจุดขายซึ่งทำให้พวกเขาอยู่ยืนยงมาได้นานเหนือกาลเวลาขนาดนี้ Mary Poppins Returns ปี สองพันสิบแปด รอ ห้าสิบสี่ ปี แม้ว่า Mary Poppins Returns ที่เล่าเรื่องราวของแม่บ้านมหัศจรรย์จะดูเหมือนกับเป็นภาพยนตร์รีเมคหรือรีบูตมากกว่า ถ้าหากมองผ่านๆในตอนแรก แต่แท้จริงแล้วนั้น Mary Poppins Returns ฉบับที่นักแสดงสาวอย่างเอมิลี่ บลันต์เข้ามาแสดงนำก็กลับเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ซึ่งดำเนินเรื่องราวต่อจาก Mary Poppins ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตัวจูเลีย อลิซาเบธ แอนดรูสเคยรับบทนี้มาก่อนต่างหาก โดยภาพยนตร์ภาคแรกก็ได้ทำการออกฉายในโรงภาพยนตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และเล่าเรื่องราวที่ตัวเอกอย่างแมรี่ ปอปปินส์ได้เข้ามาพบกับครอบครัวของตัวเอกเป็นครั้งแรก ก่อนที่เธอจะใช้พลังในการช่วยเหลือ และพาให้ทุกๆคนในบ้านออกไปผจญภัยในโลกกว้างแบบที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งแนวทางการเล่าแบบ musical ตามสมัยนิยมในยุคนั้น ก็ทำให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็น pop culture classic ที่ครองใจแฟนๆมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ และก็คงจะไม่มีใครคาดคิดแล้วว่าทางดิสนีย์จะเลือกเห็นภาพยนตร์ออกมาเป็นภาคต่อ แทนที่จะรีเมคหรือ reboot แน่ๆ นั่นจึงทำให้ Mary Poppins Returns มีระยะห่างจากภาคแรกนานถึง ห้าสิบสี่ ปี แถมยังเป็นการเล่าเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน อย่างการนำเสนอยุคสมัยในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำของลอนดอน ผ่านตัวละครที่เคยเป็นเด็กที่ตัว Mary Poppins เคยดูแลในภาคก่อน อย่าง Michael Banks ที่ตอนนี้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว โดยภาพยนตร์ก็จะตีความว่า Mary Poppins ที่กลับมาอีกครั้ง จะถือว่าไม่แก่ชราลงไปเลยแม้แต่นิดด้วย แต่ก็แน่นอนว่าสำหรับตัวนักแสดง มันก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนตัวนางเอกอย่าง Mary Poppins ให้กลายเป็นเอมิลี่ บลันต์แทน รวมไปถึงบรรดาตัวละครในครอบครัวแบงส์ที่ต้องมีการปรับให้มีนักแสดงที่อายุเหมาะสมกับช่วงวัยมาแสดงแทน แม้ว่าจะยังคงมีนักแสดงบางคนจากภาคแรกที่พอไหวกลับมารับบทเดิมได้อยู่ เช่นดิกแวนไดค์ในบทมิสเตอร์ดอสจูเนียร์เป็นต้น และแม้ว่ากระแสตอบรับจะไม่ได้ดีเท่ากับภาพยนตร์ภาคแรก แต่ทว่า Mary Poppins Returns ก็ยังดีพอที่จะทำรายได้ทั่วโลกไปที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง สี่ สาขาในรางวัลออสการ์อีกด้วย แบมบี้ ทู ปี สองพันหก รอ หกสิบสาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วัน แบมบี้ ทู คือภาพยนตร์จากดิสนีย์ที่ไม่ได้เพียงแค่สร้างสถิติใช้เวลาทิ้งห่างจากภาคแรกนานที่สุดของค่าย แต่อาจจะมีโอกาสถือครองสถิตินี้ในวงการภาพยนตร์โลกไปอีกนานแสนนาน เนื่องจากหากจะย้อนกลับไปในช่วงที่ภาพยนตร์ซึ่งเล่าเรื่องราวการผจญภัยของกวางน้อยแบมบี้เข้าฉายในโรงครั้งแรกนั้น เราก็ต้องย้อนกลับไปจนถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีรอบปฐมทัศน์และออกฉายณโรงละคร อาร์ เค โอ Radio ในช่วงเดือนสิงหาคมของปีนั้นเลยทีเดียว โดยความสำเร็จของตัวภาพยนตร์ก็บอกได้เลยว่าอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้หรือคำวิจารณ์และรางวัล ภาพยนตร์ก็เข้าไปคว้ามาครองได้แทบทั้งหมด อีกทั้งการที่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ตัวผลงานก็จะยิ่งได้รับการยอมรับให้เป็นงานคลาสสิกที่ควรค่าแก่การนำเข้าหอเกียรติยศมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว แต่ใครจะไปคิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานถึง หกสิบสาม ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้จะกลับมาเข้าฉายอีกครั้ง ในรูปแบบของภาคต่อที่ชื่อว่า Bambi ทู เฉยๆ แทนที่ไอเดียชื่อแรกอย่าง Bambi and the Great Prince of the Forest เพื่อเล่าเรื่องราวในช่วงกลางของภาคแรกที่ขาดหายไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แบมบี้เพิ่งจะสูญเสียแม่ไปไม่นาน เขาจึงต้องไปอาศัยอยู่กับพ่อของเขา เพื่อใช้ชีวิตในการเรียนรู้โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ต่อ และเนื่องจากระยะห่างของการฉายที่นานเกินไป จึงทำให้มีการเปลี่ยนผู้พากย์เสียงตัวละครแบมบี้จากฮาร์ดี้อัลไบรท์เป็นอเล็กซานเดอร์กูรวมไปถึงบรรดาตัวละครอื่นๆในเรื่อง ก็แทบจะมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงแบบยกแผงไปเลย เนื่องจากนักแสดงในยุคนั้นแทบจะไม่มีชีวิตหลงเหลือมาจนถึงณเวลานั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตัวภาพยนตร์ก็ยังประสบความสำเร็จในการทำเงิน ผ่านรูปแบบของโฮมวิดีโอเป็นอย่างมาก และยังได้รับรางวัล Best Home Entertainment Production ในงาน Annual Annie Awards ครั้งที่ สามสิบสี่ มาครองอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทิ้งช่วงห่างจากภาคแรกนานที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้แล้ว ชนิดที่ว่าเด็กๆที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จะได้มีโอกาสรับชมภาคต่ออีกทีในวัยชราอย่างแน่นอน หากพวกเขายังมีชีวิตไปจนถึงวันนั้น
Thumper! Bambi! Boy, am I glad to see you.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เราต้องรอภาคต่อมาอย่างยาวนาน ซึ่งแต่ละเรื่องก็อยู่ในหลัก ยี่สิบ ปีมากขึ้นไปแทบทั้งสิ้น แถมในลิสต์นี้ยังไม่ได้นับภาพยนตร์ดังๆ อย่างแรมโบ้หรืออินเดียนาโจนส์ที่ก็ชอบทิ้งช่วงนานเสมอๆ เวลาจะสร้างภาคใหม่ออกมาอยู่ตลอด แต่ถึงยังไงก็ตาม การที่เราได้มีโอกาสชมภาคต่อของมันแล้วนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้ว เพราะมันยังมีภาพยนตร์ดีๆอีกหลายๆเรื่อง ที่ไม่มีโอกาสได้ถูกสร้างภาคต่อออกมาจริงๆจังๆสักที และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีภาพยนตร์เรื่องไหน ที่เพื่อนๆต้องรอคอยภาคต่อมาอย่างนานแสนนาน จนเมื่อได้ชมแล้วรู้สึกประทับใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ